Pass เพื่อ Please donate กันนะครับ เพราะบางคนก็ยังไม่รู้วิธีการสร้างตรงหน้ากระดานนะครับ อย่างแรกกดจุด3จุด more นะครับ แล้วก็กดตรง create ครับ แล้วก็กดตรง3ขีด แล้วก็กดตรง creation นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกดไปที่ map ของตัวเอง แล้วก็กดตรง3ขีด แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ แล้วถ้าเจอคำว่า pet set ก็กดคำว่า pet โอ้ย กดผิดขอโทษทีครับ คำว่า pet set นะครับ เนี่ย กด create a pass แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้เลย แล้วก็กด create a pass กดตรงคำที่เราสร้างมาตรงนี้นะครับ กดไปที่3ขีด แล้วก็กด sell แล้วก็กด item for sale แล้วก็ตั้งชื่อ ไม่ใช่สิ พูดผิดครับ จะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้เลย save แล้วก็กด save change ครับ เสร็จแล้วก็ นี่เลยครับ ที่เราได้มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ นี่ ได้แล้วครับ บ๊ายบายครับ